สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ผมจะพามาตัดอ้อยค่ะ พี่น้อง ตัดอ้อยไปปลูกค่ะ ตัดอ้อยไปปลูก เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาปลูกอ้อยค่ะ ปลูกอ้อยดำ จะพามาขยาย ขยายโดยวิธีง่ายๆค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาเลือกเอากิ่งก่อนเขาก่อนค่ะ อันนี้เป็นกอแม่เด้อค่ะเด้อ เป็นกอแม่ที่บุ๋มขยายออกหลายๆนั่นล่ะค่ะ ที่บุ๋มเอาไปปลูกไว้ข้างบ้านอีกครั้งหนึ่ง อันนี้บุ๋มปลูกไว้หลังบ้านเนาะ นี่ จากหน่อเดียว ขยายนี่ แตกหน่อแตกหยังมาอีกแล้ว เนี่ยค่ะ แตกหน่อมาหลายแล้ว เบิ่ง เบิ่งหน่อนี่ มีแต่หน่อท่อแขน เบิ่งหน่อพุ้นค่ะพี่น้อง พุ้น พุ้นน่ะ ใหญ่กว่าแขนบุ๋มเอาโลดพี่น้อง หน่อนั่น เอาดินมาอันปกๆให้ หน่อนี่ หน่อนี่ล่ะ บุ๋มสิว่าสิมาตัดเอาหน่อนี่ล่ะนี่ นี่ ตานี่เขาจั่งหลายตาแตก หน่อนี่เขาแตกแขนงขึ้นมา โอ้ มื้อนี้อากาศร้อนคักค่ะ นี่แตกแขนงมาหลายคักนี่ นี่ แตกแขนงบ่แล้ว เดี๋ยวบุ๋มสิไปหา ไปเอามีดมาตัดก่อนค่ะ เอามีดมาตัดก่อน นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย ผมตัดมาแล้ว ตัดมาแล้วผมก็เอามาแช่น้ำไว้ น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ จักละค่ะ บุ๋มก็บ่มีเคล็ดลับ บ่มีวิธีอิหยัง เฮ็ดตามภาษาบุ๋มไปซั่นล่ะค่ะ บุ๋มแช่น้ำไว้เด้ มื้อเช้านี่มันร้อนหลาย บุ๋มก็เลยบ่ได้เฮ็ด ค่ำมาบุ๋มก็เลยมาเฮ็ดบัดนี้ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาตัด เดี๋ยวบุ๋มจะมาตัดเป็นข้อๆ บุ๋มรู้วิธีละค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะตัดแบบนี้ นี่ จะตัดเป็นข้อๆแบบนี้ค่ะ ตัดแบบนี้ ตัดแบบนี้ เพราะว่าบุ๋มไปเบิ่งช่องแม่น้อยเนาะค่ะเนาะ แม่น้อยทำสวนค่ะ ช่องแม่น้อยทำสวน แต่ว่าบุ๋มจะบ่ได้เฮ็ดตามแม่น้อยเนาะ แต่ว่าบุ๋มจะตัดตามแม่น้อยอยู่ค่ะ แต่ว่าบุ๋มบ่ได้บ่มเนาะค่ะ บุ๋มบ่ได้บ่ม รอให้รากเขางอกก่อนเนาะ เนี่ย รากเขาก็จะงอกออกมาแบบนี้ นี่ ถ้าเฮาบ่มเนาะค่ะ บ่มประมาณ 2 อาทิตย์ หรือว่าถึงเดือนหนึ่ง รากเขาจะงอก เดี๋ยวบุ๋มไปตัดก่อน แต่ว่าบุ๋มบ่ได้บ่ม นี่ บุ๋มก็สิมาตัดเอาแขนง แขนงเขาก็หลายหลายเด้ค่ะ ปลายมัน แถวนี้บุ๋มก็สิเอาไว้กินนี่ ยาวๆ เอาไว้กินเป็นตาหวาน เว้าแล้วไปตัดก่อน นี่ค่ะ เป็นหน่ออ้อยที่บุ๋มตัดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ บุ๋มก็สิตัดเอาอยู่ประมาณสองข้อตาเนาะ สองข้อตาค่ะ บุ๋มบ่ได้ใส่วิธีบ่มเด้อค่ะ แต่ว่าบุ๋มจะใส่วิธีแช่น้ำค่ะ แช่น้ำบ่ถึง 10 นาทีค่ะพี่น้อง เป็นน้ำเปล่า น้ำธรรมดาเฮานี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปปรุงดินกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ อันนี้แตกแขนงขึ้นมาบักยาวเลยพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นส่วนปลายของเขาค่ะ ส่วนปลายนี่บุ๋มก็จะเอาไปปลูกคือกัน ปลูกได้คือกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ย บุ๋มลองแล้วค่ะ ปีที่แล้วนะ ปลูกแล้วก็งอกมาอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปผสมดินกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นดินเนาะค่ะ เป็นดินเปล่าธรรมดาเฮานี่แหละ แต่ว่าเป็นดินออร์แกนิก ตอนนี้ก็จะเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยมูลขี้เป็ดขี้ไก่ค่ะ มูลขี้เป็ดขี้ไก่ ผู้ใดมีปุ๋ยมูลสัตว์อะไรก็ได้เด้อค่ะเด้อ บุ๋มจะผสมก่อนเนาะค่ะเนาะ สังเกตได้ว่าบุ๋มจะผสมก่อนปลูกหรือว่าก่อนชำเสมอเนาะค่ะ นี่ เพื่อให้รากของเขาแตกออกมาได้ดีเนาะค่ะ เนี่ย การผสมปุ๋ยระหว่างตอนที่เราปลูกหรือว่าตอนที่เราชำเนาะ มันสิซ่อยในการแตกรากออกมาค่ะ ดินนี่บุ๋มก็ตากแดดก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ดินเบิ่งแหน่ เบิ่งว่าสิตากได้จักแดด แดดจัด แดดร้อนแฮงค่ะ เบิ่งดินเอาโลด แห้งคอลอ เดี๋ยวบุ๋มค่อยมารดน้ำเอา นี่ค่ะ บุ๋มก็กรอกใส่ในกระถาง แล้วบุ๋มก็จะรดน้ำค่ะ รดน้ำก่อน รดน้ำให้ชุ่ม มันแห้งคักโพดค่ะดินนะ รดน้ำกะว่าให้น้ำซึมลงไปตรงก้นกระถางก่อนเนาะ นี่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะมาวางท่อนอ้อยค่ะ นี่ ข้อหนึ่งก็สิมีอยู่ตา ตาเขาเอิ้นตาหยัง ตายอด ตาหยังนี่ล่ะค่ะ มีอยู่หนึ่งข้อตาเนาะ ข้อหนึ่งอะค่ะ บุ๋มสิเลือกเอาสองข้อ กระถางละประมาณสองข้อตาได้ สองถึงสามประมาณนี้ เห็นบ่ นี่ล่ะ การเลือกกิ่งพันธุ์ เราก็เลือกเอาที่มีข้อตาเนี่ยค่ะ เขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีค่ะ นี่ อันนี้มันก็จะวางแบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็สิได้อยู่ประมาณดอกสามข้อตา อันนี้ก็สิได้สอง สิวางแบบนี้ค่ะ เราให้เขางอกขึ้นมาก่อนได้ประมาณสามถึงสี่ห้าใบเนาะ แตกใบออกมาสามถึงสี่ห้าใบ แล้วเราค่อยเอาลงไปปลูกค่ะ นี่ อันนี้สิงอกบ่ ลองเอาลงเบิ่งค่ะ นี่ แล้วหลังจากนั้น ส่วนที่เหลือนี่บุ๋มจะเอาไปหาหม่องปลูก เดี๋ยวไปหากระถางมาก่อนค่ะ เนี่ย ไปหาหม่องปลูกให้เขา นี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาดินกลบอีกรอบค่ะ เอาดินกลบโปะๆลงไปเลย ดินแห้งบุ๋มเอาผสมน้ำจนเป็นขี้ตมเลยค่ะ จนเป็นโคลนเลย โปะเข้าไปแบบนี้ โปะให้มิดเลยค่ะพี่น้อง เอาแต่ตามสะดวกของไผมันเนาะ นี่ มันก็สิโปะลงแบบนี้ นี่ล่ะค่ะ การปลูกอ้อยของบุ๋มเนาะ บางคนก็แล้วแต่ค่ะ บางคนเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นคือจั่งปีกายนะ บุ๋มหัดปลูกใหม่ๆ บุ๋มก็เฮ็ดเอาประมาณข้อศอกหนึ่งเลยเด้ค่ะ เอาข้อศอกหนึ่งบุ๋มก็เอาใส่กระถางใหญ่กว่านี้เนาะ เบิ่งเล็บ <laughs> ถุงมือก็จนขาดแล้ว นี่ค่ะ ก็จะโปกๆ ลงแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยมารดน้ำตามทีหลังค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบุ๋มจะรดน้ำตามอีกรอบนึงเนาะ เพื่อให้หน้าดินเขาเสมอกันค่ะ หรือว่าไล่น้ำลงไปให้มันถึงก้นกระถางเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องค่ะ ปีนี้บุ๋มปลูกหน้าร้อนเนาะ ปีกายบุ๋มปลูกหน้าหนาวค่ะ หน้าฝน ลองเบิ่งว่าปีนี้จักมื้อเขาจั่งจะแตกหน่อขึ้นมาให้เราเห็นเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนการชำอ้อยของบุ๋มก่อนปลูกเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็จะใช้วิธีบ่มค่ะ แต่ว่าบุ๋มบ่ได้ใช้วิธีบ่ม บุ๋มเอาลงแบบนี้เลยค่ะ เราจั่งบ่เสียเวลา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะ พี่น้องค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ